สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ป้อมเพชรอยุธยานะครับทุกคน หู น้ำครับ อย่างเชี่ยวอะครับทุกคน หูแบบ เมื่อกี้ผ่านมาเส้นอยุธยารอบเมืองก็ลองวนดูนะครับทุกคน บ้านเรือนของประชาชนแถวเนี้ยครับ ท่วมเยอะมากเลยครับทุกคน ถึงชั้นใต้ถุนเลยครับ ต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับทุกคน ก็เลยมาแวะดูตรงสถานที่นี้ครับ เป็นป้อมเพชรนะครับทุกคน น้ำแบบไหลเชี่ยวมากเลยครับ ไหลแรงมากอ่ะ เนี่ยคือแบบใกล้แบบใกล้พื้นแล้วอ่ะ ใกล้จะทะลุแล้วครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ แบบอยุธยาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับ เนื่องจากมรสุมของพายุโนรูนะครับทุกคน หู เชี่ยวจริงครับทุกคน ไหลแรงด้วยครับเนี่ย ที่ไหนท่วมบ้างนะครับเนี่ยทุกคน เม้นบอกกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ตั้งเค้ามาแล้วครับทุกคน เมฆเยอะมากครับตอนนี้ ตอนนี้อยุธยานะครับ อยู่ที่ป้อมเพชรครับทุกคน น้ำขึ้นสูงมากเลยครับ อย่างเชี่ยวอ่ะ อย่างเชี่ยวครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากอุทกภัยครั้งนี้ครับทุกคน แรงจริง โอเคครับ ไปแล้วครับทุกคน อันนี้บรรยากาศมาให้ดูนะครับ น้ำขึ้นสูงมากเลยครับ ที่อยุธยาป้อมเพชรตอนนี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ